ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ ติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โวสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ ติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโวสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ ติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโวสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโต
วะกสังโฆ อาหุนายโยภาหุนายโยทัก
นโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญา ตังโลกัสส
สา
ติ
อลันข้องแน่ เอาผู้ใดใกล้ที่นั่งเข้าที่นั่งเลยก็ได้นะครับเด้อเพราะว่าได้จุดเทียนในจุดนั้นอยู่ทั้งหน้าก็ได้ครับทั้งหน้านี่ก็จะเต็มนะครับก็สะดวกคนใด ท่านใดที่ใกล้ที่นั่งก็เข้าที่นั่งตัวเองก็ได้นะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ ผู้ใดว่าท่านครบรอบก็ไปอีกก็ได้ครับ เอาให้จุใจเลยบรรยากาศก็ดีมื้อนี้โอ้ยหลวงพ่อเงินนะ คุ้มครองปกปักรักษาขอกราบขอบพระคุณเจ้าอาวาสครับ เพิ่น ประทาน นะครับ พ่อข้ามหลวงพ่อเงินองค์งามงามโอ้ยเป็นบารมีสูง นะครับ ขอกราบขอบพระคุณนะครับที่นำไป เป็น เหงื่อบ่ออกมันบ่ได้บุญตัวแม่ เหงื่อออกมันได้บุญ อ้าวจังหน่อยเนาะ พ่อปักดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็สิเข้าสู่พิธี นะครับบวชชีพราหมณ์หรือสิจุดเทียนใจก่อนก็แล้วแต่เด้อ สิพายเห็นได้ก่อนหลังจากนั้นก็จะได้บวงสรวงพุทธาภิเษกไปตลอดคืน ทำใจให้สบายสิขอทำบุญจะสองรอบเนาะแม่เนาะ สองรอบทำบุญอุทิศ ให้พ่อพ่อตาน้ำเด้หันมานี่นะ เท่าคำผงพ่อพ่อตานะครับพระบำรุงราษฎร์เท่าคำผงสร้างบ้านแปลงเมืองตลอดอดีตหลวงพ่อ ผู้คนล่วงลับไปแล้ว ลูกศิษย์ลูกหาญาติธรรมมาหลายๆโอ้ยเพิ่นนั่งเบิ่งอยู่ตัว เพิ่นยิ้มเป้ยเป้ยพุ่นน่ะหลวงพ่อเฮา <laughs> ดีอกดีใจมีพิธีความยินดีส้มเตือนนะครับ ปกปักรักษาฝนตกถูกต้องตามฤดู